ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับผม
ครับ
ระยะนี้เราจะนำอาหารในช่วงซึ่งบอกได้เลยว่าเป็น
โอ้ช่วงนี้
international food มาเสนอท่านผู้ชมบ่อย
ดีมากครับ
ครับ
ๆ ซึ่งหลายๆคนชอบและขอบคุณมากที่ท่านชอบท่านก็บอกเข้ามา
ชอบ ครับ
ครับ
ใช่ครับ
คือมันแก้เขาเรียกอะไรภาษาตรงๆง่ายๆเลยแก้ความจำเจ
แก้ความคิดถึง
แก้ความคิดถึงด้วย
เอา อย่างนี้มันไม่ได้แค่เรื่องอาหารตอนนี้เราเรื่อง knowledge นะถ้าเรื่องความรู้ด้วยเราก็สนุกไปกับมันไง
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็มี SMS มาอยากจะได้อาหารจาก
เขาว่ายังไงฮะ
อุลูวาตูอุลูวาฮู
เอาแยะประเทศนี้มาแยะ ประเทศนี้มาแยะ
ไม่มีประชากรอยู่คนเดียวประเทศนี้คือนี่ฮะอิตาลีฮะ
เขาขอประทานโทษท่านผู้ชมด้วย
ขอโทษ
ช่วงนั้นโทรทัศน์ท่านอาจจะเสียแล้วมีคลื่นแทรกเข้ามา
ใช่
แต่วันนี้ผมบอกเลยนะร้านนี้
ครับ ไม่มีคลื่นแทรก
สุดยอดลักษณะการทำเนี่ยผมเห็น VTR มาก่อนหน้านี้ perfect จริงๆ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่นำมาเสนอในวันนี้จริงๆอ่ะเมนูนี้จริงๆมันชื่อว่าพัพพาเดลหรือว่าจริงๆถ้าภาษาทั่วไปจริงๆก็คือพาสต้าสตูเนื้อ
ครับ
อ๋อ
พาสต้าสตูเนื้อแต่นี่เวลาเราดูแล้วเอ๊ะมันจะทำยังไงแล้วมันจะอร่อยยังไงเชื่อผมร้านที่ชื่อร้านว่า
ผัดกับสตูไปเลย
Breeze Breeze ที่แปลว่าความสดใสความสดชื่นนะ Breeze ความ
บลี สดชื่นนะฮะ
สบายตา
เหมือนไป
บ
สดชื่น
ทะเลบรีส
รีส บรีส
Breeze นะครับ Breeze Cafe and Bar
คาเฟ่
ครับ
วันนี้ก็จะมาสอนทำพาสต้าสตูเนื้อขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณวรรณภาชัยสิทธิ์จากร้าน Breeze Cafe and Bar ครับ
พี่แมมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
แมมเชิญตรงนี้เลย แมมครับแมมเป็นเชฟถูกไหม
ใช่ค่ะ
จะทันโทษได้ไหมกี่ปีละให้เป็นเชฟมาเนี่ยในชีวิต
เชฟมา30 ปี
โอ้โห
โอ้คือผมอยากจะให้เกียรติเขา
ค่ะ
30 ปีนี้มันไม่ใช่30 ปีง่ายๆแล้วหมูหมู
ครับ
วันแรกเนี่ยมันไม่ได้ถูกเรียกว่าเชฟ
ใช่
วันแรกมันก็ถูกเรียกว่าผู้ช่วยเชฟถูกอะไรก็แล้วแต่
ฮะ
ค่ะ
แต่วันแรกเลยที่ได้รับคำที่เขาเรียกแล้วอยู่ดีๆแล้วเขาชื่อแหม่มเขาชื่อแหม่ม
ฮะ
คนก็เรียกแหม่มแหม่มแหม่มจนกระทั่งวันหนึ่งพออยู่ในครัวแล้วมีคนเรียกว่า
ค่ะ
เชฟแหม่ม
แม่ม
เป็นไง
โอ้รู้สึก ใจใหญ่ <laughs> ที่
จริง
มันใช่มันเป็นอาชีพ
รู้สึกมีความสุขค่ะ
ชัดเจนแหละ
ใช่
ๆคือเขารักมันเขารักมันแต่เขาจะเรียกตัวเขาเองว่าเชฟมันไม่ได้
professional ละ
ถูก
มันต้องคนอื่น
อ๋อ
เออ
เรียก
ใช่
ถูกไหมแมม
ถูกค่ะ
ใช่เมื่อก่อนก็เรียกแมมแมมแมมต่อมาเขาไม่เรียกในครัวเขาไม่เรียกเขาเรียกเชฟเชฟ
รีบเชฟ
เชฟแมมเชฟ
มัน
ค่ะ
แมม
ใจจะขาดนะ
ค่ะใจมาแล้วค่ะ <chuckles>
แต่นี่ ใจมาแต่นี่พอใจมาเสร็จเราต้องรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ไหม
โอ้ต้องจำเป็นมาก
จำเป็นมาก
พอวันหนึ่งขึ้นมาเป็นเชฟเนี่ยจะกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
เออ
แล้วนี่เล่าจริงๆนะผู้ชมคนไม่เคยขี้โมโห ก็ขี้โมโห แต่ผู้ชมฟังดีๆนะคนไม่เคยขี้โมโหก็ขี้โมโห
ครับ
ค่ะ
คนเคยเข้าใจได้อะไรเล็กๆน้อยๆก็เริ่มไม่เข้าใจ
ค่ะ
เพราะความเชฟเนี่ย มันเข้าใจได้ไม่ได้ไอ้อย่างนี้ทำผิดก็ต้องบอกว่าผิด
ละเอียด
ใช่
อันนี้ไม่ถูกก็ต้องบอกไม่ถูกฉันบอกให้ใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้
ค่ะ
ถ้าอยากจะทำอย่างนี้ไปเป็นเชฟเองก่อน
ถูก <laughs> ถ้า
นี่ไง มัน
2 ครั้ง
นี่
ไม่รู้เรื่องโยนแล้วค่ะ โยนมีด
เป็นจริง
โยนมีดใช้คำว่าโยนมีด
แรงแรง
มันเป็นจริงๆท่านผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเธออยากจะทำในสิ่งที่เธออยากจะทำเธอเป็นเชฟเองก่อนแล้วค่อยทำแต่ถ้าฉันเป็นเชฟอยู่ทำตามนี้
ค่ะ
เมนูนี้มันเกิดขึ้นแบบนั้นและเรื่องราวในร้านอาหารนี้ก็เกิดขึ้นแบบนั้น
ร้านอะไรครับ
Breeze Cafe and Bar อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ริมทะเลสาบ Lakefront นะคะ ที่ Impact ค่ะ
อยู่เมืองทอง
เมืองทอง
ริม
เบิร์กใหญ่ๆ
อ่า
ทะเลสาบ
ทะเลสาบนั้นนะผมชอบจริงๆ
เลยอะ
ฮะ
ผมเคยคิดจะไปซื้อโอ้
มา
ไม่ต้อง
เดี๋ยว
ต้องคุณต้องฟังเหตุผลด้วยว่าทำไมแล้วทำไมไม่ซื้อ
เอายังไงครับเพราะอะไรเพราะอะไรครับทำไมถึงไม่ซื้อ
ทำไม เงินไม่พอ ง่ายนิดเดียวฮะ
เอาอา เงินไม่พอทำไมไม่โทรหาหนูล่ะครับโอ้ย
เพราะฉันก็รู้ว่าแกก็เงินไม่พอ
โทษนะครับเมนูนี้
เราไปดูกันเลยดีกว่าเขาทำยังไงไม่ต้องโทษแล้วเดี๋ยวก็เลยไม่รู้เรื่องกันสักที
มา
พาสต้าสตูเนื้อจาก Breeze Cafe and Bar ครับ
ค่ะ
นี่วิธีการเยอะมาก
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ดูร้านเขาสิครับ
โอ้ยน่ารักจังเลย
เดี๋ยวคุณแล้วเข้าไปน่ารักยิ่งกว่านี้เพราะมันติดทะเลสาบ
ใช
โอ้ย
คุณเข้าไป่ใน Breeze Cafe นะนี่ไง
โอ้ ย
นี่แล้วอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้นี่อันนี้เชฟฝรั่งอันนี้เชฟฝรั่งนะฮะอันนี้เชฟแหม่มเชฟไทยนะฮะ
ค่ะ <chuckles> แป้ง
เริ่มต้น
เริ่มจากแป้งสาลีนะคะ
ครับเท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ 120 กรัมแล้วแป้งซิโมเลนา
ครับ ครับน้ำมันรำข้าว
280 น้ำมันรำข้าว
ใส่ไปสักเท่าไหร่
น้ำมันรำข้าวสัก 30 กรัม
30 กรัมไข่2 ใบ
ค่ะไข่ 7 ฟองถ้าสูตรนี้
อ๋อ 7อ๋อ 7ฟองเลยใส่7 ฟองนะครับอ๋อฟังไปเรื่อยๆนะครับ
7 ฟอง ค่ะ ค่ะ แต่ว่า 7 ฟองเนี้ยไข่แดง 7 นะคะ ไข่ขาวแค่ 3
แล้วตีให้เข้ากัน
ค่ะโคะ
แล้วเอามานวด
แล้วก็มานวดให้เข้ากัน
เสร็จแล้วแรป
แรปแล้วก็พักไว้อย่างน้อย 1 ชั่วโมง
ในตู้เย็นเนี่ยนะประมาณแต่ถ้าจะให้ดี
ในตู้ แต่ถ้า ต้องพักไว้ 1 คืน
1 คืนเลย
ค่ะเส้น
1 คืน
จะเหนียวนุ่มกว่า
เส้นจะเหนียวนุ่มกว่า1ชั่วโมง
ใช่
พอได้1คืนแล้วแต่ที่ร้านใช้1คืนนะท่านผู้ชม
ละ ใช่ที่ร้าน 1 คืนค่ะ
แล้วเสร็จก็เอามาตัดแป้งให้ได้ขนาด
ใช่ มาแบ่งเป็น portion น่ะค่ะ
เป็น portion เห็นไหมฮะ
ค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็รีดให้แบนนิดหนึ่ง
นี่ฮะ นี่ผมชอบตรงนี้ที่สุดเพราะเป็นกระบวนการเดียวที่ผมทำได้
เพื่อที่จะ ใส่เครื่องแล้วก็รีดได้ง่ายค่ะ
เนี่ย และไอ้เครื่องรีดนี่ผมชอบมากท่านผู้ชมมันสนุกมากท่านผู้ชมจากแป้งเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยรีดจนในที่สุดแล้วนะฮะเบอร์สุดท้ายเลยแป้งจะมีความหนาเพียง
5 มิลเท่านั้น
ไม่ใช่ฮะเบอร์สุดท้ายมัน5มิลแต่แป้งมันหนาเพียง
1 มิล
1 มิลเท่านั้นเบอร์สุดท้ายมันเบอร์5ไง
<chuckles> ค่ะ ใช่
แต่แป้งเนี่ยหนาเพียง1มิลเท่านั้นนะท่านผู้ชม
ๆค่ะ
แล้วก็มีเครื่องตัดแบบนี้ซึ่งอันนี้ผมก็ทำได้ ได้แค่นี้ฮะมันจะออกมาเป็นแผ่นแป้งแบบนี้เราเรียกแป้งนี้ว่าแป้งอะไร
เออ พัพพาร์เดล
พัพพาร์เดลเก็บไว้คราวนี้เอาน้ำมันรำข้าวมาใส่ในน้ำ
ค่ะ ใช่
ใส่ลงไปในน้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไป
ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย นิดหน่อยนะฮะดูนะฮะแล้วเอาเส้นพาสต้าที่ทำเนี่ย
ค่ะ ใส่ในหม้อน้ำที่กำลังเดือด
ใส่ในหม้อน้ำที่กำลังเดือดเอาพัพพาร์เดลเนี่ย
4 นาที
ใส่ลงไปต้มไว้4นาทีครับ
ค่ะ
เดือดเดือดเลยนะเสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำพักไว้
กรอง ใช่
เอาน้ำมันรำข้าวมาทำอีก
อันนี้ส่วนของสตูเนื้อ
สตูท่านผู้ชมดูนะเขาทำสตูได้เด็ดมาก
ค่ะ
น้ำมันแล้วก็
หอมใหญ่
หอมใหญ่
ค่ะ
นี่นะฮะ
ใส่กระเทียม
กระเทียม
ผัดให้หอมค่ะ
ผัดจนหอมก่อน
แล้วก็ใส่เนื้อลงไปผัด
เนื้อนี่เป็นเนื้อหั่นเต๋า
ใช่แล้วต้องเป็นเนื้อตรงเนื้อสันคอนะคะ
ใส่ลงไปผัด เนื้อสันคอเท่านั้นเสร็จแล้วแต่งรสด้วย
เพราะว่าเนื้อตรงนี้หนา แล้วก็แต่งด้วย red wine
ไวน์แดง
ไวน์แดง
ใส่ใบ
ไทม์โรสแมรี่
และโรสแมรี่ลงไป
ค่ะ
อันนี้เราไม่มี
แล้วก็เตรียมน้ำสต๊อกเนื้อ
น้ำสต๊อกเนื้อของเขาเขามีเห็นป่ะใส่
ค่ะตุ๋นไป2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงท่านผู้ชม
<chuckles> ค่ะ
พอตุ๋นได้2 ชั่วโมงจึงใส่แครอท
แครอทไปแล้วก็ตุ๋นไปอีก1 ชั่วโมง
เคี่ยวต่ออีก1 ชั่วโมง
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็คราวนี้ทำอีก
อันนี้ตุก่อนเสิร์ฟค่ะนะคะ
น้ำมันรำข้าวใส่ลงไป
ใช่
เอา
ใส่หอมใหญ่ใส่กระเทียม
หอมใหญ่ ใส่กระเทียมเพราะเราจะเสิร์ฟเป็นจานนะท่านผู้ชมเป็น portion นะ
ใช่ แล้วก็ใส่เห็ด
เห็ดที่ร้านใช้ชิเมจิ
ชิมิจิแชมปิญองใส่ได้
แชมปิญองได้
หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งใส่ลงไปผัด
ค่ะ ผัดใส่ baby แครอท
baby carrot อาหารฝรั่งชอบใส่ baby carrot มากนะฮะนี่ครับแล้วก็สตูที่เมื่อกี้เราเคี่ยวไว้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วก็มาใส่ผัดอีกรอบ
เอาลงไปผัดอีก นี่ครับ ให้มันเข้ากัน
ค่ะ แล้วใส่ไทม์ใส่โรสแมรี่อีกครั้ง
ใส่ไทม์และโรสแมรี่อีกมันจะหอมอีกทีหนึ่งเขาเรียกหอมอีกหนึ่งทีแต่งรสด้วยเกลือนิดหน่อย
ใช่ เกลือพริกไทย
แล้วก็พริกไทยดำใส่ลงไป
ใช่ค่ะ
เส้นพาสต้าที่ต้มไว้4
เส้นผัด
นาทีเมื่อกี้
ใช่เรา
เอามา
ผัด
ผัดครับนี่ครับ
ค่ะทีนี้เทคนิคที่ร้านเรานะคะหนึ่งคือเส้นพาสต้าต้องทำเองเท่านั้นค่ะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายใส่พาร์มาซานชีส
พาร์เมซานชีสลงไปเป็นอันเสร็จสิ้นพัพพาร์เดลหรือพาสต้าสตูเนื้อครับ
ค่ะ ค่ะ
เอางี้ดีกว่า
กินเลย
ดูเสร็จเรียบร้อยทำไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำ
ไม่ทำกินเลยเดี๋ยวเลย
ไม่ทำ
มาทานที่ร้านนะคะ
โอ้โห
อันนี้ไม่เอา
ได้ดิท่านผู้ชมฮะ
เชิญฮะเชิญฮะ
คือผมบอกท่านผู้ชมนิดนึงก่อน
อันนี้ให้อยู่ตรงนี้เชฟเชิญฮะ
นะครับ
ค่ะ
พาสต้าเนี่ยอย่างนี้เนี่ยมันมีขายใช่ไหมเชฟ
พี่วัดมา เอ้ย พี่อ๊อฟ
ใช่
แต่มันยังไง
แต่ ถ้าจะให้อร่อยและเด็ดที่สุดคุณต้องมาทานที่ร้านเพราะว่าเราทำเส้นเอง
มันต้องทำเส้นเองเพราะฉะนั้นคุณเลยไม่ซื้อเส้นคุณเลยทำเส้นเอง
ใช่ ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นจริงๆมันมีเหตุผลนะท่านผู้ชมความอร่อยพวกนี้นะฮะคือเขาทำเส้นเอง
เราเรียกกันว่าเส้นสดนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเขา
ค่ะ
ตายแล้ว
นวดเองแช่ไว้1
เส้นสด
คืนแล้วก็มารีดออกแล้วก็ตัด
คุณ ณวัฒน์
ครับผม
ตายแล้วคุณ
ผมไม่ทาน
พี่กินไม่ได้
อ๋อคุณไม่ทานเนื้อ
น้ำเนื้อ <laughs> ขออภัยฮะ
คุณอ๋อคุณ
คุณน้อคุณฮะผมกินผักฮะ
คุณพูดอิสระนะคุณพูดอิสระเพราะคุณกินเนื้อเหมือนผม
โอ้โห
ตายแล้ว
เนื้อมันนุ่มไหม
โอ้โห
นุ่มมาก ไอเนื้อมันนุ่มเนี่ยมันอยู่ที่เคี่ยวอยู่ที่ทำถูกไหม
ค่ะ
อยู่ที่ตุ๋นถูกไหมแต่ไอรสชาติเนี่ยไม่เกี่ยวเลย
รสชาติที่มัน
รสชาตินี่มัน
พอดีอะ
perfect มากมาก
perfect โอ้ยหอม
มันไม่ เค็มอ่ะท่านผู้ชม
ไม่
อาหารฝรั่งเวลาที่กินทีไรจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเค็มไปนิดนึงใช่ไหมจะรู้สึกทุกครั้งใช่ไหม มันไม่เป็นเลยถ้าอยากจะให้เค็มอีกนิดนึงใส่เกลือหน่อยก็ยังได้แต่อันนี้สำหรับผม perfect แล้ว
perfect
และเมื่อกี้ที่เขาพูดถึงเรื่องของมะนาวใช่ไหม
ใช่ผิวมะนาว
โอ้โหท่านผู้ชม
มะนาวเหลือง
มันหอมไหม ถามคุณตรงๆอ่ะเนี่ยคุณพูดเองบ้างผมกินบ้างดิ
คุณผู้ชม บอกเลยว่า
โอ้โหบ้าไปแล้ว ดี
หนูก็เคยกินมานะไม่เคยกินไอ้เมนูเนี้ย แต่ว่ารู้สึก ผูกพันกับเมนูนี้มากสดชื่นเนื้อนุ่มนะครับรสชาติ อย่างยาบอกหนูเคยกินมามันเค็ม เมนูนี้ครับกับร้านนี้นะครับผมเมนูพาสต้าสตูเนื้อ
บริสคาเฟ่
รับไปเลยครับจากหนูอาหารต่างประเทศ10
โอ้
คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม
พี่แหม่มยินดีด้วย
อร่อยไหม
เอาพูดเรื่องเส้นได้ไหมเส้นมันพอดีมากเลย4 นาทีคือจังหวะที่ดีที่สุดของเส้นนี้เลยอ่ะ
ใช่
มันพอดีมากๆเพราะว่าเขาทำเส้นเองด้วยเพราะฉะนั้นเวลาพาสต้าในแต่ละเจ้าทำไม่เหมือนกันบางเจ้าต้องต้ม3บางเจ้าต้องต้ม4บางเจ้าต้องต้ม6แล้วแต่คนแต่ว่าของร้านเราทำเองมาเลยเป็นอย่างนี้
ค่ะ ถูก
และสำคัญที่สุดคือค้างไว้1 คืนมันจะยิ่งเหนียวและนุ่ม
ฮะ
ค่ะ
ผมน่าจะไปเป็นเชฟร่วมด้วยไหมเชฟผมไปด้วยได้ไหมเชฟ
มา
โอ้เออย่ามาแย่งอาชีพ
วันนี้ขอขอบคุณคุณวรรณภาขอขอบคุณร้าน Breeze Cafe and Bar ท่านผู้ชมไปนะฮะเมืองทองธานี อยู่ริมทะเลสาบไปเถอะฮะ
เดี๋ยว
อ่ะ
ก่อนจากกัน
นี่ก็อร่อย
นี่ไง
dipping อะไรนี่เขาเรียกว่าอะไร
อันนั้นเป็นมัสตาร์ดซอส
โอ้โห
อร่อย
อร่อย
เออ
สุดๆมัสตาร์ดซอสทำเองนะฮะ
มาก
ค่ะ
เพราะมัสตาร์ดซอสเนี่ยเวลาไปซื้อกินมันจะร้านแต่ละร้าน
มันคนละแบบกัน
ป่ะฮะมันจะมีท่าทีเขาเรียกท่าทางของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแต่ท่าทีของร้านเรา
ใช่
อร่อย
แบบนี้
อันนี้ผสมเอง
นี่อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้เป็น
ชิคเก้น
เบอร์เกอร์ไก่
เนี่ยท่านผู้ชมดูเบอร์เกอร์เขาดิ
โหน่ากินมากอ่ะ
มันน่ากินขนาดไหนท่านผู้ชมดู
สูตรเราใส่หอมทอดเวลาทานจะได้กรุบกรับ
ดู
มันจะจุยส์มากเลยนะ
กรุบกรับ <chuckles>
โอ้ยบ้าไปแล้วท่านผู้ชมขอบคุณอีกครั้งขอบคุณคุณวรรณภาขอบคุณร้าน
ค่ะ
Breeze Cafe and Bar ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดความอร่อยแบบนี้อยู่ที่นี่ที่ครัวคุณต๋อย
อร่อยมาก
ครับ
ความอร่อยแบบนี้ส่งต่อท่านผู้ชม
ครับ
สลึงบาทถามเขาได้เลยไม่มีเสียผม
ครับ
ไม่เคยเก็บตังค์ใคร
ครับ
ไม่เคยวุ่นวายไม่เคยยุ่งแต่อยากเอาของดีๆมาให้ท่านผู้ชม จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อน
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่สวนผักฉันจะไม่มีคำว่าผิดหวัง
สวน
ใช่ครับ
สุขใจสุขปากสุขท้อง
จัดจ้านทุกจานอ่ะพี่ป๋องอ่ะ
จัดจ้านทุกอย่างเพราะฉันคือราชาปลาใหญ่
ปลาใหญ่
ทุเรียนกวนพันธุ์พื้นบ้านของซาลาเปาเจติ้งทับหลีครับ
กลิ่นมันยั่วยวนเหลือเกินฮะ
มันอร่อยจริงๆท่านผู้ชมถ้าท่านชอบทุเรียนกวนท่านทานได้เลยจะไม่มีคำว่าผิดหวัง
ไม่ผิดหวังอย่ามาเห็นแก่ตัวว่าอะไรก็จะเอาอะไรก็จะเอาทุเรศมาก